มาเยอะอยู่นะเนี่ยเฮ้ยขึ้นมาเป็นร้อยแล้วอ่ะแบบนี้ถือว่าดีนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิโดดดิโดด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 โอ้โหโดดแล้ว มาโดดทุกท่านนะถ้ามันกระโดดแบบนี้นะครับถ้าเราได้ตัวใหญ่ๆนะทุกท่านนะคูณ10แค่ครั้งเดียวเนี่ยยังไงก็เล่นสบายนะครับทุกท่านนะมีโอกาสที่จากทุน50 บาทเราจะมาเพิ่มเป็น100กว่าบาทขึ้นไปเลยนะครับทุกท่านนะถือว่าสวยนะครับจังหวะนี้ที่ได้มานะครับถ้าจะเล่นสูตรนี้ควรเป็นครั้งแรกของวันที่เราจะมาเล่นเกมนะครับครั้งแรกของวันก็คือเข้ามาเล่นเกมวัวครั้งแรกปุ๊บแล้วก็เล่นสูตรนี้ไปก่อนเลยหลังจากนั้นนะครับในวันนั้นท่านไม่ต้องเล่นแล้วนะครับสูตรนี้มันจะไม่แตกแล้วนะท่านนะเล่นได้สักครั้งหนึ่งแค่นั้นพอ ประมาณนั้นแล้วกันครั้งแรกของวันนะครับอย่าไปทำซ้ำหลายๆรอบนะครับไม่ใช่ว่าจะทำทุกรอบได้นะท่านนะครั้งแรกของวันนะจำไว้ด้วยนะเข้ามา ใครที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคิงรวยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมั่งมีสีสุดเล่นเกมอะไรก็ขอให้แตกขอให้รวยขอให้คูณ10ขอให้ free spin เข้าไม่หยุดไม่ยั้งกันด้วยเถิดคำเตือนคลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงไม่มีเจตนาให้ทำตามนะเด็กอายุต่ำกว่า18ไม่ควรดูผู้ชมโปรดใช้จักรยานของหนุมานในการรับชม
โอเคกราบสวัสดีครับท่านวันนี้ก็เจอคิงรวยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ Fortune OX เจ้าวัวทองน้องรักจากค่าย PG นั่นเองนะครับทุกท่านเงินทุน50 บาทเนี่ยเอา50 บาทนี่เล่นยังไงวะเล่นยังไงจะเล่นยังไงให้มันชนะเนี่ยเล่นยังไงให้มันเพิ่มเป็น100 บาทเป็น500 บาทเป็น 5,000 บาทมีแนวทางหรือเปล่ามาเรากลับมาใช้แนวทาง original กันวันนี้ครับกับเงินทุน50 บาทนะครับเดี๋ยวคิงรวยจะแนะนำแนวทางในการเล่นให้ดูครับเอา50 บาทเนี่ยไปทำยังไงดีวะมาแล้วเริ่มมาเลยเปิดมาก่อนเริ่มลืมไปก็ฝากกด Subscribe ให้ช่องคิงรวยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับทุกท่านนะใครที่กดแล้วก็ขอให้เล่นเกมอะไรขอให้แตกขอให้รวยขอให้เฮงขอให้ปังปังปังโอเคมาเริ่มกันได้แล้วจังหวะนี้เปิดเทอร์โบก่อนทุกท่านอันดับแรกเปิดเทอร์โบก่อนแล้วเราก็เลือก30 auto เพราะว่า30 auto เนี่ยคือการเอาขี้เกลือออกนะครับทุกท่านนะถึงแม้เงินทุนเราจะน้อยมากนะครับทุกท่านนะแต่ก็ต้องทำแบบนี้ไปก่อนนะครับทุกท่านลองดูครับ50 บาทก็มีโอกาสที่จะชนะได้นะครับทุกท่านนะ50 บาทก็มีโอกาสที่จะแตกได้นะทุกท่านเพราะฉะนั้นอย่าประมาทอย่าดูถูกดูหมิ่นเงินน้อยก็ไปยังไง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 เหลือบ้างเปล่าเหลือบ้างเปล่าเหลือบ้างเปล่าเนี่ยเหลือบ้างเปล่าโอ้ยโอ้ยจะโดดเลยเหรอจะโดดเลยเหรอจะโดดเลยเหรอโอ้โหยัง โอ้โหได้ทองมาแบบนี้ก็ถือว่าสวยงามนะทุกท่านนะดีกว่าไม่ได้อะไรเลย โอเคโอ้โห มาพอจบไปแล้วนะครับรอบแรกเราก็เพิ่มมาเป็น2 บาททุกท่านแล้วก็10 auto ครับเงินทุน50 บาทนี่ค่อนข้างจะน้อยไปนะปกติคิงรวยโอ้ยทองมาแบบนี้ก็สวยดีครับ แบบนี้ก็สบายบือสะดือโบดีครับคิงรวยไม่ค่อยแนะนำนะครับเงินทุน50 บาทมันน้อยเกินไปโอกาสยากนะครับที่จะได้ตามสูตรเนี่ยเพราะมันอาจจะหมดก่อนแต่มันดีเพราะว่าเราได้มาในระหว่างทางแบบนี้เห็นไหม5 บาท2 บาท3 บาทเรา bet ไปเราไม่ได้เสียเปล่านะครับอ่ะคราวนี้ก็คือไม้เอาจริงไม้เอาจริงก็คือไม้ที่3รอบนี้เราปรับ bet มาประมาณ3 บาทแล้วเราก็กดไป30 auto ท่านคราวนี้คือไม้ที่จะชี้ชะตาชีวิตของคุณว่าจะแตกหรือไม่แตกนะครับทุกท่านนะโอ้ยมาแบบนี้ก็สวยอยู่ มาแบบนี้ก็สวยอยู่ยังไง มาดีมาดีมาได้เลยมาได้เลยโอ้โหทองมาบ่อยนะเนี่ย ทองมาบ่อยนะเนี่ยมาเยอะอยู่นะเนี่ยเฮ้ยขึ้นมาเป็นร้อยแล้วอ่ะแบบนี้ถือว่าดีนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิโดดดิโดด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 โอ้โหโดดแล้ว มาโดดทุกท่านนะถ้ามันกระโดดแบบนี้นะครับถ้าเราได้ตัวใหญ่ๆนะทุกท่านนะคูณ10แค่ครั้งเดียวเนี่ยยังไงก็เล่นสบายนะครับทุกท่านนะมีโอกาสที่จากทุน50บาทเราจะมาเพิ่มเป็น100กว่าบาทขึ้นไปเลยนะครับทุกท่านนะถือว่าสวยนะครับจังหวะนี้ที่ได้มานะครับ มาดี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 โอ้โหยัง ไม่รู้นะครับทุกท่านเราก็ต้องลุ้นกันอีกรอบหนึ่งครับลุ้นแล้วลุ้นอีกนะครับทุกท่านนะไอ้หยาไม่ลงเลยว่ามันจะลงอะไรวะเนี่ย ไม้10 บาทคูณ10เต็มๆโหยหีบแม่งหีบไม่เอาอ่ะหีบไม่เคยคูณ10กับเขาเลยโอ้โหว่าแล้วมึงเอ้ย ไม่เป็นไรแต่มันก็ยังเป็นหีบมันก็แพงอยู่ครับ135 บาทแต่มันไม่เคยคูณ10นะคิงรอยบอกเลยแม่งโคตรไม่ชอบเลยนะโอ้โห ไปเราก็โดดแล้วนะครับสำหรับการทำสูตรรอบแรกเรามีเงินทุนเพิ่มขึ้นมาที่200กว่าบาทนะครับทุกท่านนะเป็นไงล่ะจากทุน50 บาทของเรานะก็นะเราต้องไปตาม step นี้แนวทางนี้ดูนะครับทุกท่านนะใครที่ไปลองแล้วได้ไม่ได้คอมเมนต์มาบอกคิงรวยกันด้วยนะครับทุกท่านเผื่อบางท่านยังไม่เคยลองบอกเพื่อนๆด้วยว่าได้ไม่ได้จะได้ไม่ได้ไม่เป็นไรไม่ว่ากันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาดิว่ามันไม่โดดล่ะ รับชมเพื่อความบันเทิงมองเป็นแนวทางนะครับในการเล่นที่เราจะปั้นจากทุน50 บาททำยังไงสำหรับเกมวัวนะครับทุกท่านจบไปหลังจากนั้นนะครับทุกท่านเราก็กลับมาทำตามสูตรเดิมอีกครั้งหนึ่งที่1 บาท1 บาท30 auto turbo ท่านไปสวยๆงาม แบบนี้ไม่ดีนะครับทุกท่านถ้าแบบนี้มันเราจะเสียเปรียบเราจะขาดทุนมากนะครับ bet ไปแล้วหาย bet ไปแล้วหายนี่ถ้าได้แบบนี้โอเคเราต้องได้มาบ้างนะครับทุกท่านสมมติว่าเรา bet 1 บาทเราได้บาทหนึ่งกลับคืนมาก็โอเคนะครับทุกท่าน แบบนี้สวยงามเนี่ยได้กำไรอีกบาท50นี่2 บาทแบบนี้ก็กำไรเราต้องพยายามลุ้นให้มันมีแบบนี้เยอะๆนะครับทุกท่านนะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีแบบนี้เยอะๆเราก็จะไม่แพ้นะครับสำหรับทุนน้อยนะครับถ้าไม้ละ50 บาท bet ไปก๊อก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 ไม่มีอะไรกลับมาเลยคือไม่ต้องเล่นนะครับวันนั้นแตกไม่แตกแน่นอนนะครับโดนแดกแน่นอนโอเค196 บาทตอนนี้ยังไงจบไปหลังจากนั้นเราก็ขึ้น2 บาทนะครับทุกท่าน2 บาท2 บาท2 บาทไม้ละ10 2 บาท10 auto ขั้นไปสวยๆงาม โอเค190กว่าบาทตอนนี้ที่เหลืออยู่ มาเป็น 0.60 ตัดมาแบบนี้ได้ยังไงได้ยังไงหรอได้ยังไงล่ะครับ ยัง อีก2 ครั้งอีก2 ครั้งโอเคจบไปคราวนี้ก็คือถึงเวลาของไม้เอาจริงนะครับท่านนะเต็มที่น่าจะได้ไม้ละ5 บาทดูปริมาณเงินทุนของตัวเองนะครับแล้วก็ balance กันให้ได้นะครับมา30 auto turbo นะครับไม้เอาจริงอย่าลืมนะครับว่าไม้เอาจริงคือ30 auto turbo นะทุกท่านนะมาสวยๆงาม179 บาทจังหวะโอ้ยดูดิวายเริ่มออกแบบนี้ถือว่าสวยงามนะครับถ้าวายเริ่มออกเยอะๆแบบนี้ตัวใหญ่กำลังจะมาเฮ้ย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 นี่พูดไปทันการคำไอ้สัตว์ตัวใหญ่กำลังจะมาแต่มันก็คือกระโดดนะเว้ยเราก็ยังไม่รู้จะได้ตัวอะไรนะยังไงยังไงยังโอ้โหเฉียวไปนึกว่าได้ส้มแค่อันเดียวเอ้ยได้ส้มเหี้ยอะไรทองไอ้สัตว์เป็นลางแล้วกูพูดเป็นลางแล้วเอาดี ตัวนี้มาส่วนมากจะไม่ค่อยรอดโอ้โหสวยงามสวยงามสวยงามนี่แบบนี้คือสวยงามสบายบือสะดือโบไปเลยครับท่านเนี่ยบอกแล้วนะครับขอแค่ครั้งเดียวก็นั้นพอครับถ้าเป็นคูณ10ตัวใหญ่ๆนะครับทุกท่านนะจากทุนน้อยยังไงก็แล้วแต่ขอคูณ10แค่ครั้งเดียวเท่านั้นพอ500บาทมาแล้วทุกท่านเป็นไงล่ะกำไรเป็น10เท่า100เท่าแล้วนะครับทุกท่านจากเงินทุน50บาทนะครับโอ้โห โอ้โหมาสวยๆงามเทอร์โบเปิดเทอร์โบไปเลยสวยๆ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 มาเหลืออีก14 15ครั้งที่เหลืออยู่ ยังไงยังไงยังไงล่ะจ้ามา655เอามาอีกวันนี้8บาทแบบนี้ยังไงเหลือเท่าไหร่2บาท50มาอีกรอบไหมขออีกสักรอบขอคูณ10อีกสักรอบได้เปล่าขออีกได้เปล่าโอ้โหยังไม่มาโอ้ยดูอ่างเปามาแบบนี้สวยนะเว้ย มาแบบนี้ก็สวยนะเว้ยอ่างเปาอ่ะ โอเค662บาทเป็นไงครับทุกท่านก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางมาเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยนะทุกท่านนะกลับมาที่ไม้ละ1บาทอีกรอบนึงนะทุกท่านแล้วก็กดไป30 auto turbo นะครับเราทำโซนซ้ำแบบนี้ไปจนกว่าทุนเราจะหมดนะครับทุกท่านถ้าเราไม่แตก แล้วเราก็ทนทำวนซ้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะแตกจนเราพอใจเอาเป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับบางคนมาถามคิงรวยว่าคิงรวยผมต้องทำแบบนี้กี่ครั้งครับ ไม่จำเป็นต้องนับครั้งนะเพราะเอาที่เราพอใจหรือว่าเอาที่ว่าทุนเราจะหมดนะครับถ้าทุกท่านทำไปแล้วหมดแล้วนะครับทุกท่านนะก็ อีกอย่างนะครับคิงรวยแนะนำนะครับถ้าจะเล่นสูตรนี้ควรเป็นครั้งแรกของวันที่เราจะมาเล่นเกมนะครับครั้งแรกของวันก็คือเข้ามาเล่นเกมวัวครั้งแรกปุ๊บแล้วก็เล่นสูตรนี้ไปก่อนเลยหลังจากนั้นนะครับในวันนั้นท่านไม่ต้องเล่นแล้วนะครับสูตรนี้มันจะไม่แตกแล้วนะท่านนะเล่นได้สักครั้งหนึ่งแค่นั้นพอ ประมาณนั้นแล้วกันครั้งแรกของวันนะครับอย่าไปทำซ้ำหลายๆรอบนะครับไม่ใช่ว่าจะทำทุกรอบได้นะทุกท่านนะครั้งแรกของวันนะจำไว้ด้วยนะเข้ามาเกมมาปุ๊บวันนี้แม่งจะเล่นเกมอะไรดีวะเปิดเกมวัวแล้วก็เล่นสูตรนี้ไปก่อนเลยแล้วกัน แต่ว่ามาอีกทีนึงอีก 3-4 ชั่วโมงมาเล่นอีกไม่เหมาะสมนะคิงรวยบอกเลยสำหรับสูตรนี้โอเคเฮ้ยมาดิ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 โอ้โห เริ่มเงียบไปอ่ะคราวนี้ขอขึ้นไม้10 บาทเลยแล้วกัน10 บาทพอ10 บาท30โอเคไปไหวอยู่30 auto turbo มาภาวนากันขอให้มาแบบว่าแจ่มๆแบบว่าแจ่มแมวแวววับหน่อยดีว่า มันก็กระโดดดีนะครับทุกท่านนะทั้ง2รอบนะมันก็โดดดีแต่ว่า เรา bet 5 บาทไปครั้งหนึ่งแล้วตอนนี้เราขึ้น bet 10 บาทไม่รู้จะมาหรือเปล่าเพราะฉะนั้นแต่ความจริงแล้วมันไม่ควรเกิน15 นาทีนะครับในการทำสูตรนี้อุ้ยสวยแล้วสวยงามสวยงาม210 บาทไม่ควรเกิน15 นาทีในการที่จะทำสูตรนี้ซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมานะทุกท่าน ไป800 กว่าบาทแล้วมันมีสิทธิ์จะถึงพันหรือเปล่าเนี่ยโอ้ยหยิบก็มานี่250 บาทเฮ้ยมีสิทธิ์จะถึงพันนะเนี่ยถึงแล้วมั้ง ถึงพันแล้ว1,051 บาทโอ้ยทองมาอีกโอ้โห จังหวะนี้มหกรรมนี้คือแบบสวยงามทำไวมากๆเลยเพื่อนนะมาอีก200เว้ยเงินรางวัลระดับอะไรเนี่ยก้อนโตระดับ super mega หรือเปล่า ยังไงยังโอ้ยทองมาอีกรอบนึง เวลามามันมาแบบนี้เลยครับเกมวัวค่าย PG หรือว่าเกมค่าย PG แม่งเวลามามันมาเยอะมันมาหนักนะทุกท่านนะ จริงๆถ้าแม่งไม่มามันไม่มาเลยจริงๆแม้แต่นิดเดียวมันก็ไม่ให้เลยนะทุกท่านนะ แต่เวลามันมาแม่งมันมาหนักแบบว่ามาแบบจะแมวแวววับสลับแบบโป๊ดโอ้ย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  ไม่ธรรมดานะเราเนี่ยโอ้โหใส่แว่นแล้วเท่มากเลยอันนี้โดดอีกแล้วนะเนี่ยโอ้โหครั้งแรกของวันนะครับที่เหมาะสมจะใช้สูตรนี้นะอย่าใช้ทั้งวันอย่าใช้ตลอดนะเอาครั้งแรกของวันเข้ามาแล้วก็ประมาณนี้เลยเห็นไหมทุกท่านเป็นแนวทางนะครับทุกท่านนะไม่ใช่วิธีการเหมือนเดิมย้ำอีกครั้งย้ำอีกครั้งโอ้โหได้ประทัดทำแมวอะไรวะเนี่ยไม้ละ10 บาทกู โอ้โหเงินรางวัลก้อนโตรอบนี้ได้มา300 บาทนะครับโอ้เสียดายนะครับที่ได้ประทัด โอ้โหไม่น่าเลยนะครับตัวอื่นเยอะแยะมึงไม่ให้งอประทัดให้กูทำแมวเลยวะโอเค 1,700 กว่าบาทไม่เป็นไรมาสวยๆงามขอแบบแจมๆอีกทีนึงขออีกแจมๆอีกทีนึงได้เปล่าขอแบบแจมๆอีกทีนึงได้เปล่าขอแจมๆอีกทีนึงจบไป โอเค 1,634 บาทนะครับทุกท่านจาก50 บาทก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกท่านสำหรับแนวทางนี้สูตรนี้นะครับทุกท่านแนะนำให้เล่นครั้งแรกของวันที่เราจะเล่นเกมอย่าไปเล่นทั้งวันก็ใครที่ถูกใจรักกันชอบกันก็ฝากกด Subscribe ช่องติดตามให้ติดตามช่องคิงรวยด้วยถ้าไปเล่นเกมอะไรก็ขออธิษฐานให้ทุกท่านนะครับแตกดีขอให้เฮงขอให้คูณ10ขอให้ปังปังปังสำหรับวันนี้คิงรวยก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ
ใครที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคิงรวยนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีมั่งมีสีสุดเล่นเกมอะไรก็ขอให้แตกขอให้รวยขอให้คูณ10ขอให้ free spin เข้าไม่หยุดไม่ยั้งกันด้วยเถิด